สวัสดีครับทุกคนนี่นะครับตัวนี้นะครับ จะออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับวันอาทิตย์นี้ที่บางบอนนะครับ ไก่เราสอง สองห้าสองหกนะครับ จะไปเดินสามอันนะครับ
ห้านี่ก็เหนียวบ่ลง
พม่านะครับตัวนี้
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เดี๋ยวอย่าเลี้ยง
สวยจัดเลยสีเยียสด
ย่อยยากไก่เห็นบ่
กินหลายมันก็ย่อยยากแล้ว ไอ้ไม่ไก่นุ่ม
อ๋อนี่ไก่นมนะครับจะไปไล่ จะไปไล่สามอันนะครับ เป็นไก่ลุงนะครับรู้จักกันครับก็เลยมา เที่ยวบ้านลุงอยู่ใกล้ๆนะครับ
โอ้ยว่าจะเตะกิโลสองกิโลแปดใช่ไหม อ่าเอ้ย
สวยจัดตัวนี้ ไก่ไม่ใช้ปากนะครับแข้งหน้าอย่างเดียวนะครับตัวนี้ มารอลุ้นว่าจะเป็นยังไงนะครับวันอาทิตย์เดี๋ยวผม มาอัปเดตให้ ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปไหนมันก็ไปบ้าน
สูงลอยดีนะครับตัวนี้
พูดติดต่อคุ้มนี่ นี่ละ
ตัวนี้ไก่สายเลือดสอมิสุวรรณนะครับ ไก่ไม่ใช้ปากนะครับ แข้งหน้าอย่างเดียวครับตัวนี้ น็อกคู่ต่อสู้มา ไม่จมอันนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทราบอีก วันอาทิตย์นะครับ หรือว่าวันจันทร์เนี่ยครับผมจะมาอัปเดตให้ทราบนะครับว่า จบยังไงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องแก้วหยกเพชรนะครับ